ปลาตึกกระดุ้งได้หลายอยู่พี่น้องก็ได้กิน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคน พอพอประกันมานี่ก็อยู่ที่นาพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินคือเก้าตามวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะ ตึกกระดุ้งพี่น้องเอ้ย หากินง่ายก่อน ได้หลายอยู่พี่น้องปลาตึกตึกกระดุ้งพอได้อยู่ได้กิน มาค่อยก็หุ้มปึ๊ก พอได้กินแล้วก็พ่อพี่น้อง หาตึกกระดุงหากินง่ายเท่าไหร่ถ้าพ่อบ้านเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยตึกกระดุงก้อม กระดุงอยู่อันใกล้ๆเสียงตะค่อยนี่ล่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันเนาะว่ามันละถืออยู่บ่ ตึกมังกรถืออยู่บ่มาน้อย ว้า มันอยู่พี่น้องมัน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 ปลาข้อ ได้อยู่มันอยู่ ปลาข้อปลาข้อปลาไง มันอยู่ไรพี่น้องเอ้ย <laughs> ในปลาข้อ ปลาข้อก็หลายหลายได้อยู่ในหนองในเมืองทุกค่อยนี่ หาพอได้อยู่ได้กินในแต่ละมื้อละเว้นพี่น้องเอ้ยตึกกระดุ้งเอา ไม่ได้ดูดถ้าเฮาดูดพอได้กินเท่าเดียวพี่น้องเอ้ยเบิด เบิดเท่าเดียว ค่อยไปยกเบิ่งอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถือแล้วถือแล้ว นะ ว้าวถึงแล้วพี่น้องมานี่นะ อ่าได้แล้วพี่น้องไอ้หมานหมานหมาน ปลาข้อ ไล่ปลาเข้ากระด้งกระด้งก้อนพี่น้องเอ้ย ว้ายไม่ถือบ้านนี้ ปลามันก็อยู่ในอุ้มอันนี้พี่น้องเอ้ย พอบานเพิ่นใส่จันถือคู่มือปลาข้อใหญ่ ปลามันอยู่ในอุ้มนี่แล้ว ถือบ่ อ้า ถือปลาเข็งวันนี้ถือปลาเข็ง ปลามันอยู่อุ้มนี่พี่น้องเอ้ย ไล่ปลาเข้ากระดุงก่อน สระน้ำใช่ไล่ปลาเข้ากระดุง ไปยกบนเฮียงถืออยู่บ่ ว้าถืออยู่พี่น้องเอ้ยถือถือถือปลาเค็งปลาข้อ ต้องไปไปก็ละไปก็ ว้า ออกซ้ำตัวนะโอ้ย ได้ซ้ำเนาะ อืม โอ้ยไปซ้ำไปซ้ำ ไม่ได้ซ้ำ ล้างปลาก่อนพี่น้องมานี่ล้างปลาก่อน ได้หลายอยู่พี่น้องไอ้พอได้กิน ว้าวได้หลายพอได้กินแล้วพี่น้อง